สวัสดีทุกท่านนะครับ อี พี นี้ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สิบสาม ก็จะขอนำเสนอนะครับในส่วนของ พิมพ์นาคปก ห้า และ เก้า ชั้นนะครับ ที่ทันและไม่ทัน ก็ part นี้จะเป็น part ที่สองต่อจาก part แรกนะครับ ที่เรื่องของ พระสมเด็จที่ผมได้มาครั้งแรกนะครับ ก็ อี พี นี้พยายามนะครับจะทำให้เห็นชัดเจนนะครับว่า พระที่ทันแล้วก็ไม่ทันนะครับ พระที่ไม่ทันเนี่ย จะมีลักษณะเนื้อหามวลสารยังไงนะครับ ก็พอดีว่าของผมได้ เป็นพิมพ์นาคปกมานะครับ องค์แรกที่ผมได้ก็จะเป็นองค์นี้นะครับ ก็จะเป็นพิมพ์นาคปก ฐาน เก้า ชั้นนะครับ แล้วก็ครั้งแรกเลย อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ครั้งแรกเลยที่ได้มานะครับ เนื้อหามวลสารด้านหน้าจะเป็นลักษณะของผิวมันนะครับ มันเหมือนกับด้านหลังอย่างนี้นะครับ ซึ่งที่เรา สังเกตดูด้านหลังอย่างนี้ครับ ลักษณะของสี เขาจะไม่ใช่เนื้อหินกังไสนะครับ ลักษณะของสีเนี่ยจะเหมือนกับสีที่มีการ ป้าย แต้ม คือไม่ใช่ ไม่ใช่สีจากหินของ สีกังไสครับ สีหินกังไสจะเป็นลักษณะของหินที่ไอ้สีที่เป็นการปาดหรือว่าแต้มนะครับ ลงบนพื้นผิวขององค์พระนะครับ ก็ ตอนแรกด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนกับด้านหลังนะครับ พอดีว่า ของผมได้พระนาคปกมาแล้วก็ เกิดความศรัทธานะครับ ก็เลย นำพระ เอาไปแช่ในน้ำมนต์นะครับ เพื่อที่จะให้น้ำมนต์มี พุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นนะครับ ก็สังเกตได้นะครับ หลังจากที่แช่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในองค์พระนะครับ ก็คือ สีจากที่สดๆนะครับ เขาก็จะเริ่มซีด จางแล้วก็หลุดไปนะครับ เราจะเห็นสีตรงนี้นะครับ ด้านหน้าพวกนี้ครับ เห็นไหมครับ สีเขาจะเริ่มหลุดไปนะครับ แล้วก็จางลง นะครับ ซึ่งผมก็ได้ พระนาคปกเนื้อ เป็นปูนหินนะครับ ก็ได้องค์นี้มานะครับ ก็เลยมาเปรียบเทียบกันนะครับ ก็ลักษณะของเนื้อเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ เหมือนกับว่าได้องค์เนี้ยมาเสร็จแล้วก็เขาก็จะนำสีมาป้ายแต้มนะครับ จะไม่ใช่หินกลางใส ในยุคของพศสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ ที่องค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านปลุกเสกแล้วก็ให้ทำนะครับ ก็จะแตกต่างกันชัดเจนนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อปูนนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับก็จะไม่ไม่ทันสมเด็จพระพุทธจารย์โต สองสี่หนึ่งหนึ่งจนถึงสองสี่หนึ่งห้านะครับ เพราะว่าเนื้อเบญจสิริเนี่ย ประวัติที่ผมค้นหามานะครับก็จะ มีการเริ่มทำมาตั้งแต่สองสี่ศูนย์แปดนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ จนถึง สองสี่ห้าหนึ่งนะครับที่ที่เยอะๆนะครับ จนถึงสองสี่ห้าหนึ่ง ก็องค์นี้สององค์เนี้ย ถ้าถ้าเป็นองค์นี้นะครับนี่คือเนื้อเบญจสิริที่ไม่ทันนะครับ แล้วก็จะมีที่ทันนะครับจะมีอยู่สององค์ นะครับอันนี้ก็จะเป็น เนื้อหามวลสารของหินกังไสเลยครับ ตรงนี้นะครับ นี่ด้านหน้านะครับ นะครับอันนี้เขาจะเป็นเนื้อหินเลยนะครับ ก็อีกองค์นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อหินกังไสเลยนะครับ แต่องค์เนี้ยเขาจะลงชาติแล้วก็ปิดทองนะครับ จะมีแผ่นทองที่ยังคงเหลือติดอยู่นะครับเนี่ย สองจุดนี้จะเป็นแผ่นใหญ่หน่อย เราลองเข้ามาลองเข้ากล้องขยายกำลังสูงดูนะครับ ว่ามวลสารจะแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับสี่องค์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาองค์ที่เป็น เนื้อหามวลสารของหินกังไสนะครับ องค์ที่ทันนะครับสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับเอาองค์นี้ขึ้นก่อนนะครับ เพื่อที่ทุกท่านจะได้จำเนื้อหามวลสารนะครับขององค์ที่ ทันนะครับ เราลองมาดูใน กล้องขยายกำลังสูงนะครับ ตรงนี้ผมขยายเกือบ เกือบสุดเลยนะครับ เราจะเห็นว่า คราบแคลไซต์ที่เขาขึ้นคุมนะครับก็ค่อนข้างที่จะหนามากนะครับ ก็เหมือนกับทุกองค์ที่ที่ผมเคยเอาขึ้นให้ดูนะครับเห็นไหมครับคราบแคลไซต์เขาจะขึ้นคุมทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีผงตะไบทองนะครับเล็กๆที่สะท้อนแสงพวกนี้ครับ ก็จะอยู่ ก็จะอยู่เต็มองค์เลยนะครับ ทั่วไปหมดเลยครับที่เป็นเม็ด สีทองสะท้อนแสงนะครับเล็กๆพวกนี้ครับ เต็มเลยแล้วก็จะมีเม็ดมวลสารครับ อย่างอธิธาตุนะครับตรงนี้นะครับอธิธาตุ แล้วก็เม็ดแดงซุ้มกอนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เม็ดแดงซุ้มกอนะครับ เราก็จะเห็นว่า ผงตะไบทองนี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เต็มองค์ทั่วองค์เลยนะครับ นะครับ ผงตะไบทองเต็มเลยครับ ผมถ่ายให้ดูนะครับ นะครับ พอเราขยายขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเห็นผงตะไบทองนะครับ ทั่วเลยครับ ไปหมดเลยนะครับ ก็จะเหมือนกับ พระที่ทันนะครับสองสี่หนึ่งหนึ่งที่ผมให้ดูทุกทุกครั้งนะครับ นี้พอดีเราเอาขยายเข้ามาเกือบสุดเลยนะครับ เม็ดแดงซุ้มกอนะครับ เม็ดดำก้านธูปก็จะอยู่จุดนี้นะครับเต็มเลยทั่วเลยนะครับเนี่ย ก็จะเป็นพระธาตุใยไหมนะครับเส้นใยไหมตรงนี้นะครับ ขยับลงไปอีกนิดนึงนะครับ เม็ดเงินสะท้อนแสงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเม็ดเงินที่สะท้อนแสงนะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นเหล็กไหลเงินยวงนะครับ ตัวนี้นะครับ เม็ดนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าเจ็ดท่านะครับ ที่เป็นสีออกฟ้าๆนะครับ เนี่ยคือ เนื้อหามวลสารของ พระที่ทันสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับพศสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่าเม็ดผงตะไบทองเนี่ยจะอยู่ทั่วองค์นะครับ เม็ดเล็กๆ แต่เขาจะถูก แคลไซต์นะครับเขาขึ้นคุมเอาไว้นะครับ ซึ่งแคลไซต์ที่ขึ้นก็ค่อนข้างที่จะหนานะครับนี่ครับ มาดูด้านหลังนะครับ ที่ผมจะให้เราจำเนื้อหามวลสารของพระที่ทันนะครับสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ นะครับแคลไซต์ แล้วก็เม็ดทองที่สะท้อนแสงนะครับเต็มเลยครับ เม็ดทองนี่ขึ้นเต็มเลยครับ ทั้งเม็ดทองเม็ดเงินนะครับเล็กๆนะครับอันนี้เม็ดเงินนะครับ นี่เม็ดเงิน เม็ดเงิน อันนี้เม็ดเงินนะครับ ก็จะเป็นเหล็กไหลเงินยวงถ้าเขาสะท้อนแสงนะครับ ส่วนเม็ดทองนี่เต็มเลยครับ ขึ้นทั่วเลยครับ โรยอยู่ทั่วเลย แล้วก็จะมีคราบแคลไซต์เขาขึ้นคุมอยู่ค่อนข้างที่จะหนานะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับที่ลงชาติแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นองค์ที่ลงชาติแล้วก็ปิดทองนะครับ เราก็จะเห็น จะลงรักด้วยนะครับ ลงชาติแล้วก็ลงรัก แล้วก็ปิดทองนะครับนะครับ ชาติลงชาติชาติแดงนะครับชาติแดงจะอยู่ข้างใน แล้วก็ลักจะอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็จะมีแผ่นทอง ปิดอีกทีนะครับตรงที่ลักนะครับอันนี้จะเป็นแผ่นทองที่เขายังไม่หลุดล่อนไปนะครับ นี่จะเป็นแผ่นทองนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้า ส่วนพระพักตร์นะครับ นี้จะเป็นพระพักตร์ขององค์พระนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะมี ตอนแรกเขาจะลงลงชาตินะครับ ลงชาติแดงแล้วก็ลงลักเห็นไหมครับดำๆเนี่ยครับตรงพระพักตร์เนี่ยจะเห็นชัดนะครับ ลักจะยังอยู่นะครับแล้วก็จะมีปิดทองนะครับ มีปิดทองนะครับ ก็จะมีบางส่วนที่เขาหลุดล่อนไปนะครับทอง แล้วก็ตรงผิวส่วนนี้ก็จะมีลักที่เขาหลุดล่อนไปนะครับแต่ก็จะมีที่แผ่นทองเขายังติดอยู่ตรงนี้ลักเขาเขาจะยังมีอยู่นะครับ อันนี้เราก็จะเห็นเม็ดมวลสารนะครับ เนื่องจากว่าลักที่เขาลงนะครับก็จะยังมีเคลือบอยู่นะครับเราก็ยังเห็นเม็ดมวลสาร ไม่ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ อันนี้จะมีลักคุมอีกทีนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของด้านบนนะครับ เม็ดทองก็จะยังยังเห็นอยู่นะครับเม็ดทองนะครับ นะครับ ทองก็ยังมีให้เห็นกระจายอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็น นะครับ เม็ดสีฟ้านะครับดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าเจ็ดท่านะครับนี่ครับ มวลสารขาวเม็ดขาวนะครับเม็ดแร่ เรามาดูสององค์นะครับ อีกสององค์ที่บอกว่าเป็น เนื้อหามวลสารของหินปูนนะครับ เรามาดูองค์ที่ มีการป้ายแต้มสีนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะให้ดู เม็ด นะ ถ้าตรงนี้เราจะสังเกตชัดเลย ผมขยายอีกนิดนึงนะครับ นะครับ ที่เป็นเม็ดขาวๆเป็นก้อนพวกนี้นะครับ เม็ดพวกนี้จะเป็นเม็ดที่เกิดปฏิกิริยานะครับ ก็คือการเกิดปฏิกิริยาจาก ปูนและน้ำ มาทำปฏิกิริยากันนะครับเปิดเกิดเป็น มวลไม่ใช่ไม่ใช่มวลสารของพระนะครับ จะเป็นเม็ดปฏิกิริยาที่เกิดจากการ จับตัวนะครับของน้ำ และก็ปูนนะครับเนี่ย เขาจะเป็นเม็ดที่มีลักษณะเป็นเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นเหลี่ยมเขาจะไม่กลมนะครับเขาจะไม่กลมเหมือนกับแคลไซต์ที่เราเห็นก่อนหน้านี้นะครับแคลไซต์ที่เราเห็นก่อนหน้านี้เขาจะเป็น ลักษณะของ กลมแล้วก็กดเคลือบทับ เนื้อพระไปนะครับแต่เนี่ยเขาจะฟูขึ้นมานะครับฟูขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ ก็สี เรามาดูสีนะครับเนี่ย แต่มวลสารเนี่ยเขาจะเหมือนมวลสารของพระสมเด็จนะครับ ก็จะมีเม็ด อันนี้ก็คล้ายกับเม็ดของอธิธาตุนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดแร่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ข้าง อันนี้จะเป็นพระพักตร์นะครับ ด้านหน้าพระพักตร์นะครับ ก็คือมีการทำปฏิกิริยาของ ปูนนะครับ หินปูนแล้วก็เมื่อเจอน้ำนะครับก็จะทำปฏิกิริยานะครับ เขาจะไม่เป็นวงกลมนะครับ เขาจะออกเป็นเหลี่ยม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 นะครับ อันนี้คือการเกิดปฏิกิริยา อายุที่ไม่ถึงนะครับ เมื่อเขาเจออากาศ ในน้ำนะครับเขาก็จะทำปฏิกิริยาซึ่งมันอายุมันไม่ถึงนะครับ แล้วก็สี จะเห็นสีนะครับสีขององค์พระเนี่ยเขาจะอยู่ด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ ที่เขาเกิดนะครับเขาจะไม่ไม่ใช่เม็ดกลมนะครับเขาจะเป็นผลึกเป็นเหลี่ยมนะครับ อันนี้คือเขาไม่ถึงแน่นอนครับ อายุไม่ถึงแน่นอนนะครับ กับน้ำหินปูนนะครับ น้ำหินปูนเวลาเขาก่อตัวขึ้นมาครับ เขาก็จะเป็นอายุไม่ถึงเขาก็จะจับตัวเป็น เหลี่ยมนะครับ เป็นก้อนเป็นเหลี่ยม นี่เราจะเห็นตรงนี้นะครับ เป็นเม็ดทองนะครับ ผงตะไบทองเล็กๆเนี่ยครับ อันนี้ผงตะไบเงินนะครับ ผงตะไบทอง ผงตะไบเงิน แต่ผงตะไบทองเขาจะมีไม่เยอะนะครับ จะเห็นบ้างนะครับ อย่างตรงนี้ นะครับ ส่วนที่ขึ้นคุมเขาจะ ไม่ ลักษณะของแคลไซต์นะครับ อันนี้จะยังไม่ใช่แคลไซต์นะครับ เขาจะเป็นเหลี่ยมๆ เขาจะไม่กลมแบนนะครับ พอมาฝั่งนี้เราจะเห็นสีที่เขา จางไปนะครับ ก็จะเห็นเป็นเนื้อปูนนะครับ เป็นเนื้อปูนชัดเลยนะครับ เนื้อหามวลสารก็ยังเป็นเนื้อหามวลสารของพระสมเด็จอยู่นะครับ แร่ก็ยังมีให้เห็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ ซึ่งด้านหลังเมื่อกี้ที่ผมให้ดูเนี่ยจะออกมันๆเงาๆนะครับ มาดูดูตรงจุดที่เป็นสีนะครับ มวลสาร มวลสารเขาก็จะมีเหมือนของพระสมเด็จนะครับเนี่ยครับ เม็ดดำก้านธูป เม็ดดำก้านธูป เม็ดแร่นะครับ เม็ดแร่นะครับ แต่ว่าสีเนี่ยคือสีเขาจะอยู่ ด้านบน ไม่ใช่เป็นสีของเนื้อเนื้อหินนะครับ เป็นสีจากการป้ายนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อหามวลสารเขาก็จะมีเหมือนแค่เหมือนของพระสมเด็จนะครับ แต่ลักษณะของสีสีเขาจะเหมือนกับเป็นสีถูกป้าย มาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์ที่สี่ นี่จะเป็นองค์องค์ที่ไม่ไม่ถูกป้ายสีนะครับ จะเป็นองค์ที่เป็นหินปูนนะครับ นะครับ ลักษณะของแคลไซต์ที่เขาขึ้นนะครับ เขาจะขึ้นเป็นเหลี่ยมนะครับ จะไม่เป็นก้อนวงกลมนะครับ เขาจะเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นเหลี่ยมนะครับ อันนี้คืออายุอายุเขายังไม่ถึงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะครับ แล้วก็ที่เราจะดูกันบ่อยๆนะครับ ก็คือรอยแตกยุบย่นนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะขยายเข้าไปนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้เราจะเห็นชัดเลยว่าวัด ถึงไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับ นะครับ ลักษณะของตัวที่ทำปฏิกิริยานะครับ คราบแคลไซต์นะครับ เขาจะยังเป็นก้อนอยู่นะครับ ก้อนเป็นก้อนเป็นเหลี่ยมจะไม่ใช่วงกลมที่เคลือบ อยู่บนเนื้อผิวพระไปเลยนะครับ เขาจะยกตัวลอยตัวขึ้นมาอยู่นะครับ นี้ก็จะเป็น เหล็กไหลเงินยวงนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดทองนะครับ ผงตะไบทองเล็กๆนะครับ เนี่ยก็จะเป็นรอย แตกยุบย่นนะครับ ที่ทุกครั้งที่ผมจะสังเกตนะครับ เวลาเข้ากล้องขยายกำลังสูงก็คือ ถ้าแคลไซต์เขาขึ้นคุมนะครับ ขึ้นคุมนะครับ ก็แสดงว่าพระเนี่ยเขามีอายุนะครับ แต่ตรงเนี้ยเราจะเห็นว่ารอยแตกยุบย่นตรงเนี้ยคราบแคลไซต์เขาจะขึ้นบางมากนะครับ ก็แสดงว่าเขายังไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีอะครับ อายุของพระนะครับ ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับ เขาก็จะเป็นก้อนนะครับไม่ใช่ผลึกเคลือบลงไปเลยนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นผงตะไบทองค่อนข้างจะเยอะนะครับ นะครับก้อนตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ก็จะเป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะครับ ก็จะยังไม่เคลือบ รอยแตกยุบย่นนะครับเขาก็ยังไม่ถึงนะครับ นะครับ เป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ คือเขาอายุเขายังไม่ถึงนะครับ อันเนี้ยเราก็พอจะสรุปได้ ในเบื้องต้นนะครับ ถ้าจะให้แน่นอนเนี่ยก็คือต้องเข้าเครื่องตรวจ คัดแยกสารแล้วก็แยกอายุของพระอีกทีนะครับ อันนี้ก็คือจะชัวร์กว่านะครับจะแน่นอนกว่าแต่เบื้องต้นที่เราใช้ การตรวจทางกายภาพนะครับก็จากการใช้กล้องขยายกำลังสูงนะครับเราก็ แยกพอแยกได้นะครับ ว่าพระที่ไม่ทันเนี่ย ในบางบางช่วงนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเบญจสิริ จะมีการนำพระนะครับที่เป็นเนื้ออื่นๆแล้วนำมาป้ายสีนะครับ ป้ายสีเพื่อที่จะให้เป็นพระเนื้อเบญจสิรินะครับในยุคหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่าในช่วงไหนนะครับที่เขาทำนะครับแต่ว่าตอนนี้ที่ผมพบข้อมูลก็คือว่าเมื่อเรานำมาแช่ในอ่างน้ำมนต์นะครับ สีของ เนื้อเบญจสิรินะครับสีของเบญจสิริเนี่ยเขาจะเกิดการซีดจางแล้วก็หลุด หายไปนะครับ ก็ตรงนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ข้อมูลที่ผมนำเสนอนะครับอาจจะเพิ่มประสบการณ์ความรู้ในในอีกด้านหนึ่งนะครับเวลาที่ที่เราจะแยก เนื้อเบญจสิริของพระนะครับ ว่าองค์ไหนแท้ทัน หรือองค์ไหนที่ยังไม่ทันนะครับเพราะว่าผมก็สันนิษฐานว่า ก็น่าจะเป็นพระที่มีมวลสารของพระสมเด็จนั่นนะครับ แต่ว่ามีการนำมาป้ายสีเพื่อที่จะให้เป็นเนื้อเบญจสิริ ในช่วงหนึ่งอาจจะ มีการ ซื้อขายกันในราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงเลยเป็นแรงจูงใจให้เกิดการทำการ เปลี่ยนจากเนื้ออื่นๆมาเป็นเนื้อเบญจสิรินะครับอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานส่วนตัวนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณอีกทีนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า เนื้อหา ใน อี พี นี้นะครับจะช่วยเพิ่มความรู้ของทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยนะครับก็ผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ฝากนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ อี พี ต่อไปก็จะนำเสนอในส่วนของเนื้อหามวลสาร ที่เกี่ยวกับ ที่เกี่ยวกับพระเจ้าแม่กวนอิมนะครับที่เป็นเนื้อเบญจสิริ ที่ทันพศสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น อี พี ต่อไปนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ